นี่คือกริด เออมรดกของพ่อกูติดหมอบมาให้กูกริดก้องต้องต้องแต่งเปือน เปือนไม่แต่งต้องต้องแต่งแต่งแต่งเปือน ทีนี้กูอยากจะรู้ว่า มรดกของพ่อมึงคืออะไร อะไรที่พ่อให้มึง
ก่อนอื่นนั้นมึงต้องดูก่อนว่าพ่อกูตายด้วยสาเหตุใด
เอาละตายละใจเหตุไร
พ่อควรตายด้วยสิ่งประดิษฐ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
น้อยบัดเรือ
ตอนนั้นนะมันเป็นฤดูหนาวถึงอากาศเย็นเฉียบ
เออกันหนาวกันเย็นแล้ว ถึงปัดเวลาเลยนี่ได้หลายกว่ากันดิ
ถึงนี้พ่อแกทำของประดิษฐ์น้ำอุ่น เพราะแกที่อาบน้ำอุ่นน้ำบ่อนั้นมันเย็น
ถึงแกทำเครื่องทำน้ำอุ่น
ถึงเครื่องทำน้ำอุ่นนั้นแหละช็อตพ่อกูตายเลยเสียชีวิต
โอ้แกทำกับเรือเครื่องประดิษฐ์น้ำอุ่นนั้น
กาแก้วเตารีดผ้านั่นแหละเตารีดไฟฟ้าใส่ลงไปในโคมอาบน้ำและแกเสียบปลั๊ก ทุ่มใบพักถึงแกเอาขันน้ำมาจากที่อาบ กาเสียงดังเฮีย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 
ตายแรงว่าพันธมิตรปากนะ
ว่ากูไม่รู้ที่ว่าโพชูและตายยันกระจายเป็นไง
โอ้โปควรเป็นทหารสงครามนู่ เออ แกติดทหารที่เวียดนามนู่ อ๋อเออ อยู่เวียดนามสี่สิบเจ็ดปีอยู่อัฟกานิสถานสิบห้าปีอยู่เขมรสี่สิบปีได้เมียที่ภูเก็ตสิบแปดปีได้เมียจีนสิบห้าปีได้เมียญี่ปุ่นหกปีเออ
รวมรวมแล้วกูว่าแกว่าพวกกูดักช่องรอบแล้วนั่น
อ๋อเนี่ยเออ เออเอาไปบ้างเดี๋ยวเราไปชวนกันแล้ววันนี้เออพอดีคุยไปหลายยักษ์ที่บ้านวันแล้วเออ ไปได้ที่ไหนเออหลายที่กระบี่กูนู้นแหละเออที่บ้านวันเลยเดี๋ยวกูป้าป้าปองลักที่บ้านปองมาม่าที่บ้านอ้อนมที่บ้านอ้อข้าวจานเราคอยไปก็เออไปก่อนไปก่อน
พระทองไปได้ เราไปลักแทงปามบ่ทองวะ
เอา ไปลักแทงปามใครวะ
ไม่ แต่บ่าวโทษที่ไปไหน
อ่าโดย วันนี้เราอยากลูกปลางอนๆนะ เออ รู้สึกว่าอยากกินอย่างแรงนี่เออ ได้สักเก้าน้อยสิบน้อยนะลูกปลางอนแล้วเอามาเลยก็แควกแควกผ้าเลยแควกก็เลยออกผ้าเลยแควกก็เลยออกอืมแล้วเอากุ้งเคยแย่งกันมาในว่างแล้วที่เราแควกเลยออกแล้วแย่งกุ้งเคยแย่งกุ้งเคยอ่า แล้วก็จับแย่งเข้าไปในปากอ่า ไปที่เซกลามในชุดแล้วอย่าไปดัง อยากอย่างแรงเลย
อ้าว บ่าวแก้วกูไม่พักจะยกยางไปไหนทาคนเพ้อ พอดังกับกูก่อนเลยพูดจาใจกับบ่าวแก้ว ว่ามายืมเบี้ยก่อนสักสามร้อยแล้วสามวันกวย เออเอาไว้ล้านไปโรงเรียนก่อน ยืมตังค์สามร้อยเออ ยังไม่ ยัง แค่ว่ามึงสัญญาว่าสามวันให้ใช่ไหม
เออกูให้เหมือนสามวันแล้วกูให้ตี
เออ มึงต้องสัญญา เออ ถ้าสามวันมึงไม่ให้มึงต้องแช่งไข่ใส่ยางมดแดง อ๋ออะก้อยกูปลิ้นหมดแล้วก็ใจแก้วรักจังนะกับหลาน โอ้หลานก็เหมือนลูก ถ้าว่าให้มันเรียนจบไปใช้เรียนบ่าวแก้ว เอาไว้จบด็อกเตอร์ไปเลยแหละเออ ให้เรียนจุ้ง จบด็อกเตอร์ก็ไม่ใช่เก่งว่าเรา
ด็อกเตอร์แล้วปลื้อกับมันไม่เก่งแล้วมันเก่งแล้วกันด็อกเตอร์ไอ้ว่า
อย่างน้อยมันจมไล่ก็ไม่เป็น
เลยเอามาได้ว่า
เฮ้ย อย่าลืมสัญญา
กล้องมันแปลงไปมู่กะลากาขึ้นไม่ลงไม่โรยจำพลือ
ทำคอใครช่วงมันก็ไม่ขึ้นนะบอกแก้วกูไปก่อนแล้วได้ที่จะไม่ได้ไป ใส่กางเกงในตัวเดียวเดินเตียวลอดลาดเต็งเออกู
แล้ว คนเราใส่ปีบนั่นกล้องตัวตัวเดียวกูก็ได้ตัวเดียว
เออ นายดูแม่กาใกล้แตงจีนแกแล้วให้กูกวางวันนี้
เรือแม่กาใกล้แตงจีน
แกว่าบ้านแกตกรถแมคโครจนปัง บ้านแกไปกว้างตังแมคโคร
เปลือกกับแม่บ้านเล่นได้หรอ
แกว่าแกใจแล้วว่าแรงเด่นจะได้เด่นจะได้ มันไม่วิ่งมันอย่างหนังเจ้ย ก่อยบ้าน แกว่าไอ้คนขับแมคโครปังตาย
เลยมันเปล่าลงเลย
ไม่แกว่าหูเขี้ยวตัวสีแดงครอบเข้าโรงพยาบาลปิดแรงว่าหัวแกตาย
หูเกี้ยวตัวสีแดง
เออ
แม่กาใกล้แตงว่า
เออสวัสดีค่ะ โอ้เชิญน้องเจ้าหนัง เจอเลยน้องเจ้า ฉันชื่อเข้มมุดค่ะ แม่เอ้ยเข้มมุดแหละแกอ้วนปรับปรับ ไอ้ไรคะ เขามีเรียกว่าอ้วนค่ะผีแบบเมียเขาเรียกว่าเจริญอาหารค่ะ เนี่ยก็เคยผ่านเวทีประกวดนางสาวไทยมาแล้วนะคะ น้องค่ะ น้องนี่ผ่านประกวดเวทีนางสาวไทยค่ะฉันขับรถผ่านมาเด็กเดียวนี่เขากำลังประกวดอยู่โอ้ ไปปัดนูพี่คะกับ ไม่รู้ว่าพี่พอรู้ไหมคะว่าตลาดแถวนี้มีตรงไหนที่เขาขายลิ้นจี่ขายสตรอเบอรี่มั้งอะคะพี่คะสตรอเบอรี่ลิ้นจี่ค่ะ หุ่นแบบนี้มันน่ากินหลกกลับน่ากินกีแรดน่ากินกลับดองน่ากินหยับเจียวตายห้องเลยพูดเลยแบบนี้นะคะคุณพี่ค่ะ พ่อแม่ไม่สั่งสอนนะคะเอ่อแล้วกีแรดกลับดองปิดตรงไหนเนาะผลไม้ไทยของคนพื้นบ้านน้องไม่เคยกิน ฉันไม่เคยกินค่ะฉันไม่กินละผลไม้แบบนี้ฉันก็ไม่รู้จักไม่ซ้ำค่ะฉันนี่เป็นเด็กอินเตอร์ค่ะอินเตอร์อินเตอร์ค่ะเด็กสมัยใหม่ค่ะไม่รู้จักค่ะ ฉันแค่มาถามทางพี่พี่จะไม่เป็นผู้แบบนี้นะคะพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนเลยค่ะ โอ้รู้ว่า พ่อแม่คือครูคนแรก ส่วนครูคนที่ร่องนี่ก็คือเจ้ามือลูก เพราะว่าก็ร้อนใน ปีนี้รู้จักปีตำและก็ตีรุ่งเออ จะไปไหนแล้วอ่ะเจงแล้วตึกน้องนี่ เรียนจบไปเลยนะวิฉันจบสูงค่ะ แต่แรกคำพูดแล้ว พ่อแม่น่าต้องไม่จบแต่ว่าพ่อแม่น่าจบเสียก่อน จบชีวิต ยืมก็จบนี่ ต้องไงโม่ปันนี้เรียน ตายแล้วโอ้ยฉันไปแล้วคนเจ้านี่ปากจัด เออ มึงแต่บ้านได้หรือว่างนี่กู เออ กูไม่ชวนไล่วันเลยเพราะวันนี้มาตากันใส่เสื้อเมื่อกันปก กูก็ทำงานเดิมทำงานบ้า ก็พี่จบ อยู่ในร้านบาร์จงเล่า แบกไม้จ้างไงเด็กแบกไม้ยาง เห็นมาทำงานบ้า เอา แล้วเบอร์แบกกับบ้าไอ้เด็กโอ้จริง
Yeah! Oh no!